นอกจากมาชมพระปรางค์ที่สวยงามแล้วนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการได้มาใส่ชุดไทยถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติมาเยอะมากนะครับ มาถ่ายรูป แม้แต่คนไทยก็เช่นกันนะครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือเรียกสั้นๆว่าพระปรางค์วัดอรุณนะครับ ก็จะมีปรางค์ประธานอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีอีก 4 ปรางค์4ทิศอยู่หัวมุมทั้ง 4 ด้าน 4 ทิศเลยนะครับ พระปรางค์วัดอรุณนะครับก็ได้สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในช่วงรัชกาลที่ 2 ก็ได้มีการทรงให้สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อที่จะให้เป็นมหาธาตุที่สูงใหญ่ มาสำเร็จอีกทีหนึ่งในช่วงรัชกาลที่ 3 นะครับ พระปรางค์ที่เป็นองค์ประธานนะครับก็จะมีหลายชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไป ชั้นบนสุดก็จะมีองค์เทพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอินทร์นะครับ ลงมาก็จะเป็นเหล่าเทวดา แล้วก็จะมีพวกวานรเป็นลิงก็มีนะครับ ตามระดับชั้นไล่ลงมาครับก็จะเป็นยักษ์ที่แบกยกฐานพระปรางค์นะครับ เหล่าเทพต่างๆ ที่ปกปักปกป้องคุ้มครองที่นี่นะครับ ส่วนด้านนอกก่อนจะเข้าไปชมพระปรางค์ก็จะมีศาลาฝั่งซ้ายและขวานะครับ ฝั่งด้านขวานะครับมีองค์ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น องค์ประทับของรัชกาลที่ 2 พระเลิศล่านภาลัยนะครับภายในก็จะมีพระพุทธรูปให้เข้าไปกราบไหว้ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งแต่ก่อนพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็เคยได้มาประทับที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีที่ประทับที่นั่งให้เข้าไปลอดพระที่นั่งของพระเจ้าตากสินได้นะครับ ซึ่งเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะครับ หรือเพื่อความสำเร็จต่างๆนะครับ ฝั่งของร.2ได้เช่นกันนะครับ นอกจากมาชมพระปรางค์ที่สวยงามแล้วนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการได้มาใส่ชุดไทยถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติมาเยอะมากนะครับ มาถ่ายรูป แม้แต่คนไทยก็เช่นกันนะครับเขาก็จะมีชุดไทยให้เช่าถ่ายรูป เพื่อเป็นที่ระลึกได้เช่นกัน ใครไม่เคยมาก็ลองเข้ามานะครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็จะเรียกว่าวัดแจ้งนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีประวัติยาวนานในสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดบางมะกอก ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี ได้มีการเปลี่ยนเป็นวัดแจ้ง เนื่องจากมีการยกทัพผ่านมาหน้าวัดในยามรุ่งอรุณพอดี และเมื่อสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงปฏิสังขรณ์วัดใหม่ จึงทรงพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เพื่อเป็นวัดประจำรัชกาลอีกด้วย นี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเรือจากฝั่งบริเวณท่าเรือท่าช้างนะครับ ติดกับพระราชวังนะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็จะข้ามไปฝั่งนู้น โดยนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจะไปฝั่งบางกอกใหญ่ก็คือฝั่งวัดอรุณ ครับวัดอรุณก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มาถึงตรง เทียบท่าฝั่งนี้แล้วนะครับ พอข้ามฝั่งมาแล้วก่อนจะเข้าไปด้านในวัด ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็จะเสียบัตรเข้าไปด้านใน ส่วนคนไทยก็แค่แสดงบัตรประชาชนก็เข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเห็นใส่ชุดไทยกันเดินไปเดินมา เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีให้เช่าชุดเพื่อที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติก็มาชมความงามที่นี่กัน ผมจะเดินไปชมบริเวณรอบๆวัดก่อนที่จะไปพระปรางนะครับ จะเข้าไปในอุโบสถด้านใน นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกที่วัดอรุณนะครับ หลังจากเดินรอบวัดอรุณเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตรงพระปรางนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรงพระปราง ก็จะมีวิหารสองหลังนะครับ วิหารของรัชกาลที่2แล้วก็จะมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ด้วยเช่นกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิหารของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรไปลอดพระประทับพระที่นั่งของพระเจ้าตากสินได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปในชีวิต แล้วก็ที่นี่ก็จะมีวัตถุบูชา เราก็สามารถไป บูชาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นพระที่นั่งของร.2รัชกาลที่2นะครับ ก็สามารถมาลอดตรง ด้านล่างได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ใครไม่เคยมาที่นี่นะครับ ก็เชิญชวนเข้ามาชมความสวยงามมากราบไหว้พระปรางแล้วก็วัดอรุณที่นี่ได้นะครับ ฝากติดตามช่องปลื้มจัง channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ